ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของการฟ้องร้องกันอีกแล้วในวงการฮอลลีวูดนะคะเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดว่ามีเนื้อเรื่องของหนัง
ครับ
มาคล้ายคลึงกับหนังสือที่เราแต่งแต่ว่าไม่ได้รับการซื้อลิขสิทธิ์ไปอย่างถูกต้องก็ต้องโดนฟ้องเหมือนกับเรื่องนี้นะคะ Cabin in the Woods ค่ะ
It's really important not only that you get people who really know what they're doing,
จอส เวดอนกำลังเจอ ปัญหาที่คาดไม่ถึงค่ะเมื่อเขาถูกปีเตอร์
but that you get a group that
กาเลเกอร์นัก เขียนคนหนึ่ง อ้างว่าหนังสยองขวัญทำ
writes that same script
เงินปี
have an ensemble.
2012 เรื่อง The Cabin in the Woods ลอกเนื้อเรื่องมาจากหนังสือ The Little White Trip: A Night in the Pines ที่ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 2006 โดยงานนี้จอส เวดอนโดนฟ้องร้องพร้อมกับดรู ก็อดดาร์ดผู้กำกับหนังและสตูดิโอ Lionsgate รวมไปถึงบริษัท Mutant Enemy บริษัทโปรดักชันของจอช
Audition
ซึ่งทางปีเตอร์กาเลเกอร์นะคะเรียกค่าเสียหายเป็นเงินถึง 10 ล้าน
We literally were watching it in the cabin, and
ดอลลาร์เลยทีเดียว ส่วนความคล้ายคลึงของหนังกับหนังสือเนี่ยมีหลายส่วนค่ะ เช่นเรื่องราวตัวละครเหตุการณ์และก็บทพูด ซึ่งส่วนที่เหมือนกันหลักๆเลยก็คือกลุ่มตัวละครที่เป็นเพื่อนกันชาย 3 และผู้หญิง 2 คนเข้าไปพักผ่อนในกระท่อมกลางป่า แล้วก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสุดโหดขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเฉลยภายหลังว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยถูกถ่ายทำไว้เป็นเรียลิตี้สยองขวัญเพื่อความบันเทิงของผู้ชมทางบ้าน นอกจากนี้ปีเตอร์ยังอ้างว่าตัวละครผู้หญิงในเรื่องมีชื่อคล้ายกับตัวละครในหนังสือของเขาอีกด้วยนะคะ โดยในหนังสือชื่อว่าจูลี่และจูราส่วนในหนังในชื่อว่าจูลส์และเดน่าค่ะ และปีเตอร์ก็บอกว่าหนังสือเขาเนี่ยออกตีพิมพ์ 7,500 เล่มในย่านซานตาโมนิกาเมื่อปี 2007 ซึ่งทางจำเลยก็ทำงานอยู่ในย่านนั้น เป็นไปได้ว่าอาจจะได้อ่านหนังสือของเขา อีกทั้งหนังสือเล่มนี้ก็ยังเคยถูกนำไปเสนอให้กับสตูดิโอสร้างหนังหลายแห่ง เป็นไปได้ว่าพล็อตต่างๆ นั้นอาจจะมาจากหนังสือของเขาก็ได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ทางจอส วีดอนและดรู ก็อดดาร์ดก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะ
แต่หนังเรื่องนี้มันนะ ดูแบบสะใจจริงๆคุณซาดิส
อย่าเล่ามากเดี๋ยวจะ spoil แต่เอาเป็นว่าก็ต้องติดตามนะคะ
ครับ
เรื่องของการฟ้องร้องและตอนนี้